เริ่มเลย เอาเรื่องนี้ก่อนท่านผู้ชม น่าจะใหญ่อะ มีข้อมูลซึ่ง ขออนุญาตสำนักข่าวอิสรา เขาระบุว่ามีประเด็นที่คุณชาดาไทยเศรษฐ์ ได้เซ็นเพิกถอนกรรมสิทธิ์ที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์แล้ว เป็นการลงนามก่อนพ้นเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย3 วัน โดยระบุว่าเป็นหน้าที่ต้องพิจารณาเพราะกฤษฎีกากับศาล มีคำวินิจฉัยให้ที่ดินซึ่งปัจจุบัน เป็นของสนามกอล์ฟอัลไพน์เป็นสนามกอล์ฟ ให้ตกเป็นที่ดินธรณีสงฆ์ โดยแยกเรื่องแนวทางเยียวยาแก้ไขปัญหาออกจากกัน ท่านผู้ชม ที่ดินแปลงนี้ โน่น ตั้งแต่สมัยโน้นเลย ที่ดินที่คุณยายเนื่อมชำนาญชาติศักดา ได้บริจาคให้กับวัด อัลไพน์ธรรมิก จำผิด วัดอะไรสักชื่อหนึ่ง ผมก็ไปจำชื่ออัลไพน์ธรรมิการามสมัยนั้นไม่ใช่
เดี๋ยว
เป็นวัด อะไรนะ คุณยายเนื่อมพี่ยังจำได้เลยอ่ะ
ใบก็จำชื่อวัดไม่ได้ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไร สำนักข่าวอิสราเขารายงานว่ายังไงน้องไบรท์ กรณีที่เกิดขึ้นแหล่งข่าวระดับสูงจากกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยกับอิสราว่าเมื่อ3 กันยาปี67 3 กันยา
ก่อนที่คุณชาดาซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยจะพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยวันที่ 6เนี่ยค่ะวันที่ 3 กันยาคุณชาดาได้ลงนามคำสั่งเพิกถอนการจดทะเบียนกรรมสิทธิ์ที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์กลับไปเป็นที่ธรณีสงฆ์
นี่ไงวัดธรรมิการามวรวิหาร อย่างเป็นทางการ ตามที่กรมที่ดินได้เสนอ อิสราระบุแหล่งข่าวว่ากรณีนี้กรมที่ดิน มีหนังสือรายงานข้อมูลผู้ถือกรรมสิทธิ์และผู้รับโอนในลำดับต่อมาจนถึงปัจจุบัน พร้อมประเมินค่าเสียหาย ทั้งราคาประเมินทุนทรัพย์และราคาตลาดและข้อมูลอื่นๆที่เป็นประโยชน์และเอกสารที่เกี่ยวข้องให้กระทรวงมหาดไทยทราบเป็นประจำทุกเดือน
เพื่อประกอบการพิจารณาทบทวนคำวินิจฉัยอุทธรณ์เพิกถอนคำวินิจฉัยอุทธรณ์เดิม
และวินิจฉัยอุทธรณ์ใหม่ และมีหนังสือด่วนที่สุดที่มท 1515.1/17395 ลงวันที่ 22 สิงหาคมปี 67 แจ้งให้จังหวัดปทุมธานี
จัดทำบัญชีรายชื่อและที่อยู่ของผู้มีส่วนได้เสียเพื่อเตรียมความพร้อมในการแจ้งให้บุคคลดังกล่าวไปใช้สิทธิ์ทางศาลหากมีการเพิกถอนคำวินิจฉัยอุทธรณ์เดิมและวินิจฉัยอุทธรณ์ใหม่
ต่อมา คุณชาดาไทยเศรษฐ์
รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยในขณะนั้นมีบันทึก ที่มท 0100.3/3 324 ลงวันที่ 3 กันยายน 67 แจ้งเรียนปลัดกระทรวงมหาดไทยเพื่อดำเนินการต่อไป
อืม
เนื่องจากพิจารณาจากข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงแล้วเห็นว่า
อืม
1. เมื่อคณะกรรมการกฤษฎีกาและศาลได้มีคำวินิจฉัยว่าที่ดินตกเป็นที่ธรณีสงฆ์ เป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยที่จะต้องพิจารณาเพิกถอนคำวินิจฉัยอุทธรณ์เดิม
อืม
ของนายยงยุทธวิชัยดิษฐและวินิจฉัยอุทธรณ์ใหม่เพื่อให้คำสั่งกรมที่ดินกลับมามีผล
อืม
กับข้อ 2 ก็คือประเด็นการเสนอให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติดำเนินการออกกฎหมายเพื่อเป็นแนวทางในการเยียวยาแก้ไขปัญหา
อืม
ให้แยกดำเนินการควบคู่ต่างหากจากเรื่องการเพิกถอนคำสั่งตามข้อ 1
อืมและ ข้อมูลสนามกอล์ฟอัลไพน์ท่านผู้ชม อย่าลืมนะ คุณยงยุทธวิชัยดิษฐ เคยเป็นอธิบดีกรมที่ดิน ถูกศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง พิพากษาจำคุกนะครับ ในคดีเรื่องนี้เนี่ย สนามกอล์ฟอัลไพน์ในปทุมธานีเนี่ยสำนักข่าวอิสราเคยรายงานว่า อัลไพน์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับจำกัดเป็นเจ้าของ และเคยเป็นประเด็นร้อนแรงเมื่อหลายปีก่อน คุณยงยุทธวิชัยดิษฐซึ่งเคยเป็นอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย อดีตรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย เคยถูกศาลอุทธรณ์แผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางยืนตามศาลชั้นต้น จำคุก2 ปีไม่รอลงอาญา กรณีเมื่อครั้งเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยรักษาการแทนปลัดกระทรวงมหาดไทย เพิกถอนคำสั่งที่ดีกรมที่ดิน โดยศาลระบุว่ามีเจตนาช่วยเหลือบริษัทอัลไพน์เรียลเอสเตทจำกัด บริษัทกอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับจำกัดและผู้ถือกรรมสิทธิ์ที่ดิน ให้ได้รับประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมายและคดีได้ถึงที่สุดไปแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้น นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ก่อนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยหมายถึงเข้ารับตำแหน่ง ได้เคยถือหุ้นสนามกอล์ฟอัลไพน์ปทุมธานี ในนามบริษัทอัลไพน์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับจำกัดจำนวน 22,410,000 หุ้น มูลค่าตามทุนจดทะเบียนเนี่ย 224.1 ล้านบาทเมื่อนับ 10 ปีมาแล้ว แต่ปัจจุบันเนี่ย
ได้โอนหุ้นดังกล่าวให้คุณหญิงพจมานดามาพงศ์ผู้เป็นมารดาแล้วค่ะ และเมื่อวันที่ 4 กันยาปี 67 บริษัทอัลไพน์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับจำกัดโดยนางสาวพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์
อืม
และนายอุดมศักดิ์โง่สิริเป็นกรรมการนำส่งสำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นต่อนายทะเบียนหุ้นส่วน
อืม
โดยบริษัทกรุงเทพมหานครระบุว่าคัดจากสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้นวันที่ 4 กันยา 67 เนี่ยมีผู้ถือหุ้น
อืม
3 รายนะคะก็คือคุณหญิงพจมานดามาพงศ์
อืม
7,470,000 หุ้นแล้วก็ 22,410,000 หุ้นรวมทั้งหมดก็เป็น 29,880,000 หุ้น
อืม
มีชื่อคุณพันทองแท้ชินวัตรหรือคุณโอ๊ค 22,410,000 หุ้น
หรือ 30%
แล้วก็มีชื่อของคุณพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์หรือคุณเอมเนี่ยค่ะ 22 410,000 หุ้นหรือ 30%
22,410,000 หุ้น
รวมทั้งหมดก็จะเป็น 74 ล้าน7แสนหุ้นมูลค่าหุ้นละ 10 บาท
ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็แปลว่ามีการโอนไปให้คุณแม่แล้ว
ค่ะ
ปกติเดิมเนี่ยก็แปลว่าทั้ง3คนมีหุ้นเท่าๆกัน
ค่ะ
22,410,000 หุ้น ก่อนเข้ารับตำแหน่งมีการโอนให้กับคุณหญิงพจมานดามาพงษ์ใช่ไหม ตามข้อมูลเป็นอย่างนี้ ขณะที่ผู้อำนวยการสถาบันอิสรา คุณประสงค์เลิศรัตนวิสุทธิ์ ออกมาตั้งคำถามเรื่องนี้เนี่ยน้องไบรท์ว่า
ว่าการที่คุณแพทองธารโอนหุ้นบริษัทอัลไพน์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับให้มารดา เป็นการซื้อขายเหมือนกับที่คุณแพทองธารอ้างว่าซื้อหุ้น 9 บริษัท มูลค่ากว่า 4,400 ล้านบาทจากมารดา และเครือญาติ 5 คนหรือไม่
อ่ะนี่เดี๋ยวตามกันดู
ค่ะ
ที่น่าสนใจก็คืออิสราเขาเปิดประเด็นเลยว่าคุณชาดา เพิ่งจะเซ็นก่อนจะพ้นจากเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย3 วัน
3 วันค่ะ
อ่ะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวตามกันดูต่ออ่ะ